สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านครับสายตรงเวียงพิงเป็นรายการที่ผมกราบเรียนมาแต่ต้นนะครับว่าเป็นรายการที่เราพยายามสรรหาสิ่งที่มีประโยชน์ นะครับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพใดอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเราจะพยายามเชิญชวนมาเสนอท่านผู้ฟังครับ เราได้รับเกียรติอย่างสูงกับจากท่านประธานบริษัทท่านหนึ่งครับ ท่านประธานผู้นี้เป็นผู้ที่มีประสบการณ์และผลิตภัณฑ์ที่ท่านมีส่วนอย่างสูงอยู่ในความดูแลของท่านนั้นมีประโยชน์มากครับความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพนั้นเป็นอย่างไร ติดตามครับผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมที่เคารพของรายการสายตรงเพียงพิงครับให้ท่านรู้จักกับคุณสุชาติ บุญญาทรัพยากรซึ่งเป็นประธานบริษัทสวัสดีครับคุณสุชาติครับ
สวัสดีครับท่านดรสวัสดิ์
ครับ ครับครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับคุณสุชาติครับผมกราบเรียนท่านผู้ชมไว้แล้วก็กราบเรียนท่านประธานบริษัท Base ไฟว์ Intertrade จำกัดนะครับผมจะทบทวนชื่อบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ท่านสุชาติซึ่งนั่งอยู่ซ้ายมือของกระผมนี้นะครับเป็นประธานบริษัท
ขอบคุณครับ
Base ไฟว์ Intertrade จำกัด
ครับ
นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงบริษัทหนึ่ง ตกลงเอนไซม์ตัวนี้นะครับผมเห็นมีชื่ออะไรนะชื่อภาษาจีนว่าไงนะครับ
นะ เหยินเปิ่น
เหยินเปิ่นผมเห็นภาษาจีนตัวนี้หรือเปล่าครับ
ฮะ ใช่ครับ
ตัวนี้นะครับเหยินเปิ่นนะครับ
ครับเหยินเปิ่น
นี่ถ้ากล้องเข้ามาใกล้ๆคงจะเห็นชัดเจนแต่ไม่เป็นไรครับเหยินเปิ่นอาทางนี้ก็ได้เหยินเปิ่นเหยิน
ฮะ เหยินเปิ่น
ตัวอย่างนี้นะครับนี่นี่คือที่ที่ไต้หวันก็เรียกเหยินเปิ่น
เหยินเปิ่นเป็นภาษาเมนดาริน
เป็นแมนดารินความหมายจะจะมีคำแปลไหม
ครับ ความหมายคือ original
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 เรียกว่า
หมายถึงว่าดั้งเดิม
ดั้งเดิมต้นกำเนิดเลยนะครับ
ถูกต้อง เพราะว่าใครกินเอนไซม์ตัวนี้แล้วเนี่ยจะกลับสู่สภาพดั้งเดิมว่าแกแนะนำคุณอรุณรักสายขาว
อืม ครับ
เป็นเมียตำรวจอยู่ที่สกลนครณเวลานั้นเนี่ย แกเป็นมะเร็งมดลูก ใช้แสงมาแล้วยี่สิบแปดครั้งแล้วก็เป็นมะเร็งที่คอเนี่ยใช้แสงมาแล้วสิบห้าครั้ง
ครับ
รวมแล้วก็สี่สิบสามครั้งหมอท่านก็บอกว่าคงจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งไม่เกินสักห้าเดือนน่ะ นะผมก็บอกกับแกแกก็เอา เมื่อมาแล้วเนี่ยผมก็บอกกับแกว่า ให้กินอาทิตย์ละหนึ่งซองหนึ่งซองก็คือสองร้อยกรัม นะฮะเท่ากับเท่ากับหนึ่งซองก็เท่ากับเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยหนึ่งกล่อง
ครับเอาละครับท่าน
นะหนึ่งกล่อง กินแล้วเนี่ยแกกินอยู่ สิบอาทิตย์กินอยู่แปดซองแปดกล่อง
สิบอาทิตย์
ไปตรวจแล้วไม่มีณปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตอยู่เป็นเมียตำรวจอยู่ที่จังหวัดสกลนครนี่คือคนแรกที่กินเอนไซม์ ในเมืองไทย
เอาละครับตกลงก็มาเป็นกล่องแล้วนะครับมาเป็นกล่องแล้ว
ครับ
แล้วก็พาอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทเบสไฟว์ที่ท่านเป็นประธานอยู่
ครับผม
กี่ปีนะขอทบทวนนิดเริ่มจาก
ปีสามเจ็ดถึงเวลานี้ก็ประมาณสิบสามปี
สิบสามปีท่านประธานก็กลับไปไต้หวันอีก
แต่บริษัทแต่บริษัทนี้นะโรงงานนี้นะฮะ ถึงปีใหม่นี้ตั้งแต่หนึ่งเก้าหกแปดเนี่ยถึงปีใหม่นี้ก็สามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีนะ
ทำสินค้าตัวเดียว
ทำตัวเดียวนะครับ
ครับผม
เห็นมีแฟ้มนี่ผมดีว่าดูรูปร่างบริษัทตัวพระเอกละวันนี้นะคุณธรรม
นี่แป๊บหน่อยนะ ฮะ นำการค้า
นำการค้าคุณภาพนำ
คุณภาพนำการตลาด
การตลาด
ครับผม
เป็นคำขวัญของบริษัท
ครับ
นะครับ บริษัทของคุณสุชาติวงเบสไฟไม่ใช่บริษัทที่ไต้หวันละ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ
ก็คือปีสี่หนึ่งเนี่ย
ครับครับ
เราเคยนำสินค้านี้ถวายพระเทพมา
อ๋อ
นะฮะปีสี่หนึ่ง
เมื่อปีสี่หนึ่งนะครับ
ครับ และนี่ก็คือโรงงานครับ
ครับครับ
นี่คือโรงงาน
เป็นโรงงานที่ไต้หวันนะ
ที่ไต้หวันครับ
ท่านผู้ชมครับดูโรงงานแล้วโอ้ใหญ่โตไม่ใช่อุตสาหกรรมในครอบในครอบครัวในครัวเรือนแล้วไม่ใช่ละ
ครับ อ๋อไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ทำเล่นแล้วนี่ทำจริงละ
โอ้ โรงงานนี้เป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยเป็นพันล้านเนี่ย เอาอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ลำพังสินค้าตัวนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าตรงนี้นะฮะ โอเค
อะไรครับที่กลมๆเหมือนเหมือนถังแก๊ส
ที่กลมๆอ่ามันถังนี่หมายถึงว่าเอนไซม์เนี่ยทำเสร็จแล้วนี่นะฮะ ไม่ใช่วันนี้ทำเสร็จแล้วพรุ่งนี้ออกตลาดนะ
ครับ
ไม่ใช่ต้องเก็บอยู่ในถังอย่างน้อยสามปี
สามปี
ถูกต้องเอนไซม์คือเชื้อหมักหมักยิ่งนานยิ่งดีเพราะฉะนั้นเอนไซม์เนี่ยจะไม่มีวัน expire
ไม่มีวันหมดอายุละ
ไม่มีวัน expire ยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างซองนี้นะฮะ
อ่าฮะฮะ
ซองนี้เนี่ย ถ้าคุณเก็บไว้สามสิบปีก็ยังใช้ได้
อืม
ยังใช้ได้
ครับ
ฮะนี่คือเอนไซม์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมลองสรุปนิดนึงนะครับว่า
อืม
วัตถุดิบที่มาทำเหยินเปิ่นที่เป็นเอนไซม์เนี่ยนะครับเป็นความลับเป็นถ้าความคำฝรั่งเรียกว่าโนว์ฮาวนะ เป็นความรู้เป็นที่ค้นพบ
ก็ คือคือรู้รู้ฮะว่าอาจารย์รู้ว่าทำมาจากสับปะรดทำมาจากโน่นทำมาจากนี่แต่วิธีทำเนี่ย
อ่า ทำอย่างไรนี่สุดวิสัยละ
ถูกต้อง
เป็นเรื่องความลับของใครของมันละ
นะ คือเอนไซม์ทั่วๆไปทุกคนเขาก็ทำได้
ครับครับใช่
แต่แต่ดีแบบนี้เนี่ยหายาก
ครับในในแฟ้มนี้ก่อนที่ผมจะวางนี่มีภาพไหนที่คิดว่าท่านผู้ชมคงจะให้ความสนใจหรือเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับ
ก็ก็อ่า
ถ้าอันนี้หมดไปไม่เป็นไรนะครับมีภาพใดที่พอจะเผยแพร่
ก็มีภาพนี้บ้างฮะ
ครับภาพนี้เอาละครับไกลๆก็ได้นี่ได้นะ
ฮะ
ภาพนี้เป็นไงครับ
ภาพนี้เนี่ยเป็นบริษัทซัมซุงเซ็นสัญญากับโรงงาน
อ๋อ
เป็นตัวแทน อาจารย์ลองคิดดูสิครับว่าซัมซุงเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
บริษัทซัมซุงครับครับครับ ซัมซุงเซ็นสัญญานะครับ
ครับเซ็นสัญญาครับ
เซ็นสัญญากับโรงงานหรือกับกับโรงงาน
โรงงานครับกับโรงงานครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนนำสินค้าตัวนี้ไปขายในเกาหลี
ครับเซ็นเซ็นสัญญาคือภาพที่อยู่ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะฮะที่สองคนกำลังลงนามกันอยู่
ครับ ครับ
นะครับอ๋อนี่คือความเป็นมาของบริษัทนะครับอ่าชัดเจนนะครับ
ครับ ทีนี้เรื่องของเรื่อง กว่าซัมซุงเนี่ย
ครับ
จะเซ็นสัญญาตัวนี้เขาก็มีตำนานอีก
อ่าเชิญเชิญเชิญเอาสักหน่อยถ้าถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าพอจะระลึกได้เชิญเชิญนะตำนานเป็นยังไงครับ
อ่าเขาก็มีตำนานอีก อ่า คือตำนานเขาก็มีอยู่ว่า มีพระองค์หนึ่ง ที่เกาหลีนะเป็นที่เคารพของท่านประธานาธิบดี เสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่ของพระองค์นี้เนี่ย ก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือด เอากลับบ้านเพื่อที่จะดูใจแล้ว นะ
สิ้นหวังละ
สิ้นหวังแล้วลงลงอะไรเตรียมแล้ว
อืมอืม
ก็พอดีเนี่ยคนไต้หวันคนหนึ่งที่แซ่ลู่เนี่ย ส่วนมากผมก็รู้จักผมเรียกเขาเสี่ยวลู่เนี่ย
ครับ อาเซียวโล
ฮะ เขาก็บังเอิญไปหาอาจารย์ ก็หิ้วเอนไซม์ไปก็คือไปขายเอนไซม์ที่เกาหลีแบบว่ายังยังไม่มีตัวแทนเป็นทางการแกก็หิ้วเอาไปขาย ในเมื่อเจอแล้วเนี่ย ก็คุยกับอาจารย์ว่าไหนไหนอาจารย์แม่เนี่ยจะตายแล้วก็ลองกินดู ฮะหกโมงเย็นกินหนึ่งครั้ง
ครับ
สี่ทุ่มหนึ่งครั้ง ตอนตีสองกินเริ่มกระดิกนิ้วได้
จากที่สิ้นหวังแล้วเนี่ยนะ
สิ้นหวังนะฮะเริ่มกระดิกนิ้วได้รุ่งเช้าแกก็ฟื้น นะฮะผ่านมาประมาณเดือนกว่าท่านประธานาธิบดีก็โทรศัพท์มาหาอาจารย์คนนี้ บอกว่าคุณแม่เป็นยังไงแกก็บอกหายแล้ว
หายแล้ว
ดีขึ้นแล้วเดินได้อะไรได้แกบอกอ้าวทำไมเป็นทำไมหายเร็วอย่างนี้เขาบอกลูกศิษย์จากไต้หวันเนี่ยเอาเอนไซม์เนี่ยมาให้กิน
ครับ
ทีนี้คนเกาหลีนี่นะฮะคนเกาหลีนะ อาจารย์เราจะต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าหัวสมองเขาเนี่ยเขาคิดว่าในเอเชียยกเว้นญี่ปุ่นและไม่มีชาติไหนเก่งกว่าเกาหลี
เขาเขา
จริงไหม
จริงฮะ
อ่า
จริงเขาเขาเปรียบเปรียบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่าไต้หวันทำได้เนี่ย ประธานาธิบดีแกก็ไม่ happy
ครับไม่ยอมละ
ไม่ยอมโทรศัพท์เรียกซัมซุงมาประธานซัมซุงมา บอกว่าให้ไปวิเคราะห์เอนไซม์ตัวนี้มาให้ได้
อืม
ประธานซัมซุงก็งงงเหมือนกันไม่รู้จะทำอะไร
แต่ต้องทำงานละ
แต่ก็ต้องทำมันได้สองด็อกเตอร์สามคนเนี่ยมาคุยกับท่านเฉินมิงเหอ คุยอยู่สามวัน กลับไปแล้วก็ทำอีกสามปีก็ทำไม่ได้
ครับ
ผลสุดท้ายก็เหมือนผมเป็นแค่ตัวแทนเขาเท่านั้นเอง
สรุปว่าบริษัทของท่าน บี เอส ไฟว์ Intertrade จำกัดในขณะนี้นะครับก็แน่นแฟ้นอยู่ในความลึกซึ้งในความเชื่อแล้วก็เผยแพร่
ครับผม
เหยินเปิด
เงินเปิดครับบริษัทนี้ทำสินค้าตัวเดียวนี่นะสิบกว่าปี สิบกว่าปีแล้วทำสินค้าอยู่ตัวเดียว
ตลาดเป็นไงครับตลาด
ก็ใช้ได้นะฮะก็ใช้ได้พอสมควร คืออคนที่ใช้แล้วเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็เพราะตับอ่อนขาดเอนไซม์
อืม
เมื่อตับอ่อนขาดเอนไซม์ ตับอ่อนการทำงาน ก็ได้ประสิทธิภาพ อินซูลินที่ผลิตออกมาก็ไม่พอใช้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะต้องใช้เอนไซม์อยู่แทบจะตลอดชีวิต
เก็บน้ำตาลไม่ได้ ครับย่อยทำให้ย่อย
เอนไซม์จริงๆก็คือเชื้อหมัก นะแต่ทำหน้าที่ในร่างกายก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาทางชีวเคมี
อืม
นะ
นั่นนั่นเป็นเรื่องของเทคนิคละนะครับ
ฮะ ณปัจจุบันนี้นะฮะอาจารย์นะณปัจจุบันนี้นะสมาคมเอนไซม์นี่นะตั้งอยู่ที่อังกฤษ
ครับ